สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลแนวทางฟันเน้นๆตรงๆ สูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น สี่ สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักสิบรางวัลที่สองหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สองและหลักพันรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดได้เป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็นหกคูณสิบเอ็ดค่ะเท่ากับหกสิบหกหลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะแปดสิบเอ็ดคูณสิบสามค่ะเท่ากับ หนึ่งศูนย์ห้าสาม หกสิบเอ็ดคูณสามสิบเก้าเท่ากับสองสามเจ็ดเก้าค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นเจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า หก และเก้าค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกหกเท่ากับหก สามบวกห้าเท่ากับแปด หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง และสองบวกศูนย์เท่ากับสองค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะจะได้เป็นศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม เจ็ด เก้า หก ห้า หก หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สอง และห้า เจ็ด แปด แปดค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสามรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ หก ห้า หก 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 แปด หนึ่ง สอง และห้า เจ็ด แปด แปดค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกฟันมาเลยเน้นๆในงวดที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะได้เป็นหกสิบห้าคูณหกสิบหกค่ะเท่ากับ สี่สองเก้าศูนย์ หกสิบแปดคูณสิบสองค่ะ เท่ากับแปดหนึ่งหกหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะห้าสิบเจ็ดคูณแปดสิบแปดเท่ากับห้าศูนย์หนึ่งหก เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นแปด หก ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่และหนึ่งค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นสี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด และห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น สี่ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก แปด หก ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เจ็ด และหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับกับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดเขาว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมีทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย